เบิ่งเด้อพี่น้อง เสื้อสีเตรียมการได้แต่หมู่บ้านนี่พี่น้องจ้า <laughs> เบิ่งเด้อ เสื้อสีมาได้โอ้ยผู้ลุงพลังเสื้อสีแล้วเสื้อสีอันแต่ละอันแต่ละอย่างเนาะพี่น้องเนาะแล้วเบิ่งเด้อ เออ อันนี้ก็ เต็มแต่ว่าหยังแต่ว่าอะไรรถเกี่ยวเด้อพี่น้องเด้อคุณ โอ้ยเมียเก่งนี่ สิมาได้อันนี้เอารถลงเด้อจ้า เอารถ ให้น้องเพิ่นเอารถลง แล้วก็เดินไป เดี๋ยวเบิ่งก่อน เลยเลยเลยเออ มามา ไอ้ โจสิได้ที่โจสิมาหอดหน้าเด้อพี่น้องกับผู้ค้าแน่จักหน่อยจ้า เบิ่งเอา บ่มีคนงานเด้อพี่น้องเอ้ย เอาแต่ไทยเจ้าของเอาแต่พ่อกับน้อง มีแต่ผู้อยากงานส่วนตัวเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งไป เพื่อสิได้เกี่ยวกับทุลักทุเลพี่น้องเอ้ยนี่เก่งก็ได้เพื่อสิแล้วเนาะ ขอฝาก เอฟ ซี ไว้เบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ นี่ล่ะเกี่ยวข้าวไอ้ มียายเก่งจ้า